เฮ้ยทุกคน
เอาอะไรอยู่ไหน
ไม่เห็นได้ไง
จับยากจังอะ
เฮ้ยโอเคก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับที่ผมไซโคนแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทั้งหลายที่น่ารักของผมนี่นะครับวันนี้ในเกมของ Minecraft นี่นะครับวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมซ่อนแอบนั่นเองนะครับหรือว่าเล่นซ่อนแอบหนีเกอิชานี่นะครับก็คือเป็นตัวละครหนึ่งใน Identity หรือว่าหลายๆคนรู้จักในแนวบอกว่าของผู้หญิงหน้าขาวนี่นะครับเป็นเกอิชานี่นะครับแต่ว่าเราเล่นในโหมดของเป็นผีนี่นะครับเพื่อซ่อนแอบในโลกของเพชรด้วยนั่นเองนะครับนะฮะก็เป็นซ่อนแอบเป็นบล็อกเพชรนะจ๊ะครับผม
พี่ตะโกนครับพี่ตะโกนครับพี่ตะโกนครับพี่พี่ไม่ทำเครื่องสุ่มอะครับ
เออนี่อ๋อใช่ใช่เคโอถูกต้องมากเลยซูมเลยเข้าไปทีละคนครับไอย
ออกก่อน
อ๋อไม่ปุ่มไม่ปุ่มอ๋อลืมปุ่มลืมปุ่มลืมปุ่ม
มันจะสุ่มยังไง
สีอะไรอะครับน้องๆสีอะไรอะ
สี
โอ้โห
สีสีสีน้ำเงินย้อม
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
ไปไปไปครับไปครับ
โทษ
ความจริงน้องได้สีน้ำเงินเว้ยมันแค่ย้อมเป็นสีแดงเฉยๆอะ
โมอันนี้อันนี้อันนี้โมเดือทรง
อันนี้มองละ
สี่ทีจะเวลานะฮะเฮ้ยใครเนี่ยมึงใครวะ โอเคเหรอ
ไม่ได้เจอ
ออกไป
ไม่ใช่
เฮ้ยผมเองพี่
เอ้ย
ออกฟิโต้เหรอฟิโต้มุมนู้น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 คนละมุมเลย
ผมเห็น ผมเป็นคน เออพี่พี่อย่าเปิดประตูสิมันเสียงดัง
เอ๊ะ
ไม่ได้เปิดครับไม่ได้เปิดไม่เป็นใครเปิดหรอกครับ
โอ้ยไม่น่าสร้างเลยอ่ะ
ก็เกอิชาจะเป็นเกี่ยวกับพวกแบบว่าเป็นผีญี่ปุ่นนะฮะทุกคนแบบน่ากลัวน่ากลัวใส่กระโปรงโผล่หน่อยนะครับก็
อ้าวแต่ไม่ใช่
นะ
อ้าวผมนึกว่าเป็นเกย์ตอนแรก
กินมันลงเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกอ๋อมันหมายถึงเกอิชาจะบ้าบอ
อ่ะฮะ
เออลืมบอกนะครับกติกาเหมือนเดิมนะครับผมใครที่ตายเฉพาะคนแรกเท่านั้นนะย้ำว่าคนแรกต้องเป็นเกอิชาด้วยนะครับคุณเวสคุณอยู่ไหนคุณเวสเกมเมอร์ทีวี
ผมอยู่ตรงประตูครับผม
กระดือกระตืออยากไปหาจังเลยอะนะครับอยู่ไหนกันครับอยู่ไหนกันครับเฮ้ยทำไมไม่เห็นเกอิชาเลยอะ เฮ้ยอยู่ไหนกันน่ะเกอิชาผมไม่เห็นเลยเนี่ยตั้งแต่เกิดมาครับในชีวิตมันผ่านไปแล้วหนึ่งนาทีสี่สิบวินะครับทุกคนครับ
ไปไหน
เมื่อกี้เกชาตกใจอยู่ช่วงว่า
จริงเหรอเอ้ยเจอเกอิชาแล้วทุกคนครับเออเกอิชาไปแล้วเฮ้ยดาบมันแรงอยู่นะเกอิชาใคร
เดี๋ยวเดี๋ยวเก้าอี้เก๋
ใครเป็นตัวเอ้ยใครมันนอนอยู่
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
เฮ้ยผ่านหน้าไปเลยใครยิงกูเอ้ยใครวะเอ้ยฟิว
ละ พี่ตะโกน
อย่า
โอ้โหนกแบ็คไกลเกิน
ไอ้ พี่โต๊ดพี่โต๊ด
เขาเดินมาเขาไม่เห็นพี่อะครับ
เฮ้ยนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เกชา
ไม่เห็นไม่เห็นเค้กมันเนียนไม่เนียนเค้ก
เกชานี่นี่ตรงนี้นี่นี่
เอ้ย
เค้กมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่เอาเลย
เฮ้ย
เค้กมาแล้ว
เอาเลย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 
ไหนเค้กไหนเค้กไหน เฮ้ยเอาเฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้บ้ากูยิงผิดคน ไอ้บ้ากูขอโทษยิงผิดคน ไอ้บ้าเป็นเกชาบ้าเป็นเกชาไอ้บ้าออกเกมเลยเหรอ เกินไปแล้วใครเนี่ยออกไปเว้ย อย่ายิงอย่ายิงครับจะตายเลยเหรอไอ้บ้าเป็นเกชาแล้วโอเค
ครับครับ
นะเฮ้ย
เกชามีอาวุธปะหนึ่งปะหนึ่ง
เอ้ยเกทำไมมันมี
เกชามีอาวุธ
เกชาโคตรเยอะเลยเหี้ย เราจะโบเราจะโบใครอะพี่โต๊ะเหรอตรงเนี้ย
ไม่ใช่เลยคุณอาเกีย เอ้ยผมผมเองผมเอง
เอาเหรอไอ้เหี้ยเหรอ
เฮ้ยผมแอบจุดนี้มันเนียนมากเลยวะ
ผมว่าผมเนียนผมใบให้อะตอนนี้มีตรงที่
เฮ้ยพี่ตะโกนพี่ตะโกนพี่ตะโกน
โอเคพี่เห็นพี่เห็นพี่เห็นอยู่
ตรงนี้
อัพฟิว เอ้ยใครอะเนียนอยู่เนียนอยู่ไอ้เค้กออกไป
เฮ้ยใครเนี่ยน้องบ้าวน้องบ้าวไปนะนี่นะน้อง
เรียบร้อยเรียบร้อยเยียวยาเจอเรียบร้อยใครโดนอ่ะ
พี่ยิงพี่ยิงนั่นดูเลยผม
ไม่ไม่ดีครับจริงๆเกชาไปแล้วเฮ้ยทุกคนนะผมเป็นคนเนียนเลยตรงนี้เกินไปนะ
ผมปักก้นผมอยู่
คุณแซมคุณอยู่ไหนคุณแซม
ผมอยู่ ผมอยู่แถวประตูครับคุณคุณคิวยะคิวยะ
เค้กอยู่ไหนวะ
โอเค
นั่นสิครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
เกชาพาผมไปวันร้อยรอบอะตอนนี้ผมนั่งดูอยู่ครับเกชา
ผมยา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 ย
คุณคุณเป็นใครครับ
เกชา
ผม
คุณยิงคุณยิงผมเหรอ
ผมได้ยินเสียงธนูรัวๆอ่ะผมได้ยินเสียงธนูรัวมาก
ยาไม่เอาไม่เอา
ผมไม่ได้ยินอะไรเอาเรียบร้อยไอ้เค้กดิโลแต่ไอ้เค้กเกมหมดสามเลยครับคนตายแล้วเหลือเวลาอีกห้าวิผมสามสองหนึ่งหมดเวลาเรียบร้อยเนี่ย
ว่าพี่
เฮ้ย
วีไม่ใช่ครับ
ดีดีห้าวิห้าวิไงพี่นับไปแล้วเนี่ยเชื่อปะ ไอ้ไอ้เกชาเกชามาขโมยเกชาเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยแอบตรงเนี้ยประมาณห้าชั่วโมงอะไม่มีใครเห็นเลยอะโคตรเนียนอะตรงเนี้ย
คนที่ยิงพี่อะผมเอง
เออเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่เป็นไรอะเฮ้ย
พี่ไซโคน
เฮ้ยมันเป็นไรอะอ๋อ ผีหลอกนะครับใครที่ไม่เคยสุ่มนะฮะไปเลยไปเลยผมขอคนที่สอง
ครับครับครับ
คุณมึงแยกกันทำไมวะเนี่ยโอเคไปเสร็จน้ำเงินเว้ยไอ้เคเป็นเรียบร้อยเคเป็น
ไปเลยครับ พี่คงพี่ตีผมมาเห็นวันนี้
กูไม่ได้ตีเว้ยไปครับตรงครับรอบนี้ไอ้เคเป็นเกย์อีชาเป็นไอ้นี่มันไม่มีอีชาไอ้นี่มันเกย์ครับเป็นเกย์เป็นเกย์
เลย
อันนี้จริงมันไม่ต้องเป็นหรอกไอ้เค้กกับเกย์ชามันเป็นเกย์อยู่แล้วตอนเนี้ย
ครับ
อ๋ออันนี้อันนี้เห็นด้วยอันนี้เห็นด้วยไปครับทุกคนนับเวลาสามสิบ
ปัจจุบันอะ
ทุกคน
วิเค้กนับเลยแต่เค้กหาเลยโอเคสี่ที่จะเวลาครับผมอาชิบเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อู้
พี่ทุกคน
เฮ้ยเค้กไปเค้กเค้กเค้กกัน
อู้อู้อู้ อู้อยู่
ไม่ใช่อ่ะ
ใครยิงกูว่าขอสามแช่ง
ผม
กี้เมื่อกี้เราเอง
มายิงพี่ทำไมวะเนี่ยเกือบตาย
ยิงโดนตัวเองเชี่ยเวรละ
เอ้ยมันยิงตรงนี้ด้วยเหรอเอ้ยทุกคนครับมีหมีเกาะตรงนั้นด้วยไอ้เค้ก
เฮ้ย
เค้กพี่ใบให้นะเกชาเกชาตอนนี้พี่กำลังอยู่ตรงกระจกฟ้าเว้ยตอนนี้
ผมไม่เจ็บ
เอ้าเรียบร้อยเฟยเกมเมอร์แตก
เอ้า
อ๋อข้างๆกูเลยดีกว่าชิบหายแล้วมันเกิดตรงนี้ทุกคนครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เมื่อกี้ใครใครอืมสารภาพ
ไอ้ไม้
ไม่ได้ยิงไม่ได้
มาหน่อยดิเมื่อกี้ใครยิง
ไอ้ไม้ไอ้ไม้มันเกิดตรงนั้นทุกคนไอ้เด็ดนะไอ้ไม้นี่รู้สึกว่าตายคนแรกมาสองรอบเฮ้ยเฮ้ยมึงใครเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าขึ้นมาอย่าขึ้นมาขอร้องกลับพี่พี่
ยิงอันนี้ อันนี้ จะช่วย
พี่อย่าไอ้เค้กไอ้เดโพมาแล้วแน่นอนไอ้เดโพมาแล้วไอ้เดโพมาแล้ว
จะช่วยจะช่วย
ไอ้เดโพมึงหมดสักทีนะขอร้องล่ะกูจะตายแล้ว เกชาตายเองว่ะตอนนี้เวลาผ่านไปแล้วหนึ่งนาทีนะครับหนึ่งนาทีนะครับจับผมไม่ได้หรอกครับน้องๆดูดิตัวตัวมีมีเกย์วิ่งเต็มเลยฮะไม่ใช่เกย์ชายนะหมายถึงเกย์เพศเพศชายเนี่ย เอ้ยมันมีธนูได้ไงวะเฮ้ย
เฮ้ยเขา เขายิงผมพี่ไม้เขายิงผม
เกย์ชามิธนูไอ้เค้กกู
งงมากเลยเฮ้ยเกย์ชาความจริงเขาใช้ใบพัดไม่ใช่เหรอวะ
บัฟ
เฮ้ยเขามีดาบได้ไงเขามีดาบได้ไงอ่ะ
โอ้ยโอ้โห ทุกคนครับผมเนียนครับ
เออใครใครมาใคร
เกชามันวิ่งผ่านกันจังวะ
ใครเมื่อกี้ปา Ender Pearl มา
คุณโต๊ะกับเคียวยับมันไปไหนหมดแล้วเงียบหมด
แง่
ผมยัง
แล้วเนี่ย
เอ้ยผม
ไงเล่า
ผมเนียนนะครับผมเนียนนะ
ผมอยู่ใกล้ฆาตกรมาก
อือ
ครับ
อะตอนนี้
อือ
เฮ้ย
จะตายตายตาย
เฮ้ย โอ้โอ้
สวยงามมากพี่น้อง
โอ้โอ้เฮ้ย
แหลกไป
เกินไปนะใส่คนกูไม่เกินแล้วว่ะเฮ้ยไปแล้ว
เฮ้ย
ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ
ไม่ไปไหน
ไม่เห็นแล้ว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 
ไม่เป็นไรเหลือเท่าไหร่อ่ะคุณตอนนี้อ่ะ อ๋อไม่ตอบกูด้วยนะน้องมาดูดิ
กระลาดกระลาด ดึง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 
เฮ้ย
หายไปไหนอะ
อุ้ย
เกชาวิ่งผ่านหน้าเกชาวิ่งผ่านหน้าอย่าตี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 อย่า
เฮ้ยเขียวยะสวัสดีเขียวยะ สวัสดีเขียวยะเนี่ย
ไหน
ใครใครตามกูใครตามกูอย่าขอร้องให้ชีวิตข้าเธอเกชาครับขอร้อง
ไม่ไม่ ตอนนะ
โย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 
พี่ไม้พี่ไม้
ไปแล้วไปแล้วอย่าอย่าอย่ามาเต้อย่ามาเต้กิโมจิมาแล้วครับเออ
ไม่นะคุณแซม
ต้องแตกเหลือลาฟาเอลเหลือเคียวเคียวดิโลเอ้ยอ๋อฟิโตตายแล้วเหรอเนี่ยเหลือ
เอ้ยใครยิงผม
ตายแล้วพี่ตายแล้ว
เคียว เหลือเคียวยะกับลาฟาเอลสองคนนะครับตอนนี้ผ่านไปแล้วสามนาทีนะฮะตอนนี้เหลือหนึ่งนาทีเท่านั้นเฮ้ยเคียวยะ
ไม่ที่ครับ
เฮ้ยเคียวยะแอบตรงรูปภาพโคตรเนียนเลยครับน้องๆมันจะมันมีบอกแล้วแบบนี้จะมีรูปภาพที่สามารถทะลุไปได้ด้วยเว้ยปลาเฮ้ยปลาก็เฮ้ยเฮ้ยเกชาเจอโอ้โหเฮ้ย
ฮะรูปภาพอย่างนั้นเหรอ
เอ้า
เฮ้ยเฮ้ยออก map ไปแล้วเหรอมึงออก map ไปเนี่ย มึงออก map เลยเหรอ
ไม่มีเทมโพแล้ว
เกินทีวีหาเค้กไปทีวีหาเค้กเอ๊ะเค้กเฮ้ยเฮ้ยมันมีคนเจอมันมีคนเจอ อะไรเค้กอะไร
ผมพี่ วางวางรูปภาพไม่ได้เมื่อกี้ผมทำตก
เฮ้ยโหเคียวยาโคตรเนียนอ่ะเฮ้ยไอ้เค้กกับดักมึงนี่มันเนียนจริงเลยวะ
อ้าวกระดาษของงั้นเหรอ
กำลังหลอกตัวเองไอ้เหี้ย
พี่เหรอเค้กพี่เหรอเฮ้ยพี่ป่ะ
ไม่
ไอ้เค้กรู้ได้ไงวะอ๋อมันกระดักของไอ้เค้กนี่ว่ะ เฮ้ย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 อยู่ข้างบนโคตรเนียนนะครับน้องๆดูดิเหลือเวลาอีกยี่สิบวิเท่านั้นนะครับหนูข้างบนนู่นอ่ะ
ใครยิงผมอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยยี่เค้กมายังไม้โอ้ยลวกแตกสี่ สามสอง
นี่ขาดไปแล้ว
หนึ่ง หมดเวลาเรียบร้อย
เอ๋
โดนวนอ่ะเค้กพี่โดนวน
ไอ้เค้กมีคนแอบในท่อไอ้กับดักมึงมีคนนึงอ่ะ
ใช่ครับ
หมดเวลาแล้วครับมีคนแอบอยู่โอเคไปครับรอบที่สามไป
ยังมีคน
let's go มาครับมามาเป็น skin ด้วยไปสุ่มเลยครับใครที่ไม่เคยสุ่มใครที่ไม่เคยเป็นครับมีทุกคนเลยยกเว้นเอ่อคิดโลกับราฟาเอลใครวะอ่ะฟิโตสุ่มอ่ะฟิโตเอาไปตามผมครับผมไม่เป็นแน่นอนเอ้ยผมไม่อยากพูดคำนี้ว่ะชอบพูดคำนี้แม่งเป็นตลอดเลยอ่ะ
อุ้ย
เอ้ยเว้ยโย่
โอ้โห
พยายามไม่เป็นเรียบร้อยพามไปแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับเอ้ยทุกคนผมอยากลองสาผมลองอยากลองสาธิตวิธีนี้ว่ะที่ที่อันตรายสุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดครับ
เอ๊ะ โอเคงั้นเดี๋ยวผม
โดนแน่เลยตายคนแรกเนี่ย
เย้อย่างมาว่ะตรงเนี้ยทุกคนครับเกินไปนะผมเนียนเกินไปละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หนึ่ง สองสามสี่ห้า
เอ้ยใครวะสามคนเนี่ยมีใครบ้างกระโดดหน่อย
แปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
ผมผมผม
ไซ
อุ้ยเอ้า
สิบห้า
โคไซโค
เอา
สิบหก
ไอ้ไม้มึงหลุดดีแล้วล่ะ
สิบเก้ายี่สิบ
สามสิบโอเคจับเวลาครับผม
สามสิบ
อะไรของมึงไม่ได้มึงก็เจอบ่อยเกินเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ไม้กูช่วยกูช่วยไอ้ไม้กูช่วยไอ้ไม้ ไอ้ไม้กูช่วยอยู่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 ไอ้กูช่วยอยู่โอ้โหมึงตายคนแรกอีกแล้วเหรอโอ้โห แล้วเวรกรรมมันที่ใครอะที่กูนี่โอ้ยปับปับอ่ะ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 
ทำไมกูตาย ทำไมกูตาย ง่ายเร็ววะ
มึงตายง่ายมากมึงเข้า
โอ้ยจะตายจะตาย
เฮ้ยนี่เฉย
ทำไมแล้วก็พี่โดนผมยังไงเล่า
เฮ้ยใครยิงอ่ะส่วนของคุณมากครับผมรอดเฉยเลย
ไอ้พี่ต้องขอบคุณผมผมพี่ต้องขอบคุณผมผมยังไงเล่า
ขอบคุณมากครับน้องเค้กเกมเมอร์โอ้ยิงจนตายเลยเหรอเกินไปฆาตกรตายแล้วครับ
โกรธโกรธอะไรกันไม่ได้
ผมยิงเขาไม่ชม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้ไม้นี่ไอ้ไม้นี่รู้สึกเหมือนคลิปเก่าไอ้โจ้ฮะโจ้มันเป็นท่าตาติดอ่ะ โอ้ยเฟยเกมเมอร์ฆ่าฟรีโตเรียบร้อยครับผมตอนนี้ครับเหลือแค่สามคนสุดท้ายนะคิดิโลไซโคราเฟลนะครับใครยิงผมอ่ะ
น้องไซคนอยู่ไหนอะไซคนอยู่ไหนอะ
นู่นนู่นนู่น
ใครเมื่อกี้ใครผ่านหน้าใครอ่ะ
ไปคนละนู่นนู่นเหรอ
เงียบๆไว้พี่อย่าพี่
ใครอ่ะ
ธนู
ใช่ไหม
ไอ้เค้ก
มาจากไหนอ๋อ
ไอ้เค้กยิงเหรอเค้กยิงใช่ไหม
ให้ผมยิงกับพี่ปา
เฮ้ยทุกคน
เอาไปพี่ไหนพี่ไหนอะ
ไม่เห็นได้ไงวะ
ทำไมจับยากจังอะ
อันลงมาแล้ว
เฮ้ยพี่ต๊อด
เขาไม่เห็นได้ไง
มามาเกมโมสามมาทีวีมาพี่ดู
ว้าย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 
มันยืนจุ่มเลยอ่ะปา
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
คือเขายืนจุ่มเลยถามพี่โต๊ดดูไม่เชื่อ
มาเข้ามา
เอ้ยมีคนแอบเป็นคนแอบ
เข้ามา
ยืนกันสองคนไม่เห็น
ใช่ยืนจุ่มยืนเหยียบกูเลยอ่ะ
เหยียบเลยเหรอ
เรารู้จักกันรู้จักกันรู้จักกัน
เขาเขาเห็นพี่เป็นบล็อกเพชรเลยตอนนั้นอ่ะ
รู้จักกันเรารู้จักกัน
ดูดิ เฮ้ยมึงเห็นแล้วเหรอเนี่ยเกินไปนะครับเกินไปนะครับดูทีวีก่อนไหมดูทีวีก่อนไหมข้างหลังมีทีวีดูนะดูทีวีก่อนดูทีวีก่อนไปแล้วครับไปแล้วครับ
ไอ้หรอ เฮ้ย
พี่เกียร์เมื่อกี้พี่ไม่ได้ฆ่าผมเหรอ
เฮ้ยไม่ใช่ เฮ้ย
มึงอย่าหันหน้าขึ้นมาสิเกียวยา
คุณแซมคุณไปไหนแซม
เอ้ยเกเกอิชาบ้านไหนมันเกี่ยวเบ็ดกูปะเนี่ย
พี่ไม้พี่ไม้
ไปแล้วไปแล้ว
พี่ไม้พี่ไม้เรารู้จักกัน
คุณแซมคุณจะหนีไปไหนอ่ะ
ผมเนี่ยนะครับผมเนี่ยครับ เรียบร้อยเลยผมคนเดียวเลยเนี่ยแต่ผมหา
พี่ผมได้ไงอ่ะ
ทุกคน
ในมันบ้านเนี่ยมึงเดินขึ้นบันไดโคตรเท่เลยวะเหี้ย
ทุกคนทุกคนต้องรอทุกคนต้องรอดูในคลิปเว้ยฉากไม่ใช่หาจริงจะไม่เหยียบคนสามสี่คนนะเหยียบอ่ะเหยียบอ่ะ
ไป
เหลือใครอ่ะเหลือใครอีกอ่ะ
เหลือผมครับเหลือผมครับ
อ๋อไอ้ที่เขา
ไม่เห็นจริงดิไม่เห็นจริงดิ
ปิ้ว
ไม่เห็น
เฮ้ย
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
ทางไหนวะ
เฮ้อเฮ้อ
ไปแล้วนะเขาอยู่ตรงปราสาท
ลองหาองศาดูครับน้องๆพี่อยู่ข้างบนนี่แหละ
ปราสาทมีตั้งหลายที่
อุ้ยอุ้ย ไปอะไรอะคนปาล์ม
รู้สึกว่ามีคนหนึ่งเห็นแล้วนะ
แล้วมาใครทีเอ
อ๋อตก
ฮันแน่ฮันแน
เอ๊ะอะ
่
คุณแซมเป็นคุณแซม
ว่าไง น้องๆว่าไงน้องๆ
ไม่ แซมอยู่ไหนวะ
โคตรฮาเลยพี่ไม้ไม่เห็นอ่ะเอ้า
คุณแซมอยู่ไหนวะ
โอ้ยโคตรเท่สองไอคิวโอ้โหเก็บไปนะครับใส่คนคนนี้
ไปไหนอ่ะ ไปไหนอ่ะ
ไปไหนแล้วเมื่อกี้มันอยู่เนี่ยมัน
ตอนนี้เขาไปข้างล่างแล้วนะตอนนี้
นี่มันมันนอนอยู่เนี่ยเนี่ยมันนอนอย่างเงี้ย
ใช่เจอเกียนอยู่แล้วหายไปไหนวะ
กูไม่เคยนอนกู
แล้วขามันออกมา
มามากูไม่เคยนอนกูไม่เคยนอนเนี่ยนอนเฉพาะตอน
เขาผ่านเก้าอี้ไปนะ
ตอนนี้อยู่ตรงประตูอาชื้ออาชื้ออุ้ย
มุมใดมุมหนึ่ง
สักเขา อุ้ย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 มีควันใครขโมงเลยอะเมื่อกี้
โอ้ยพูดงี้พูดงี้เอาหันนะ
ทุกคนครับ ทุกคนคิดว่าถ้าผมรอดอย่าลืมกดไลค์นะครับไม่รอดก็กดไลค์นะครับ
เฮ้ยไม่ใช่
เหมือนเขาเห็นแล้วนะ
มึงรอดไหมล่ะ
อ้าอย่าถามตัดโอ้ ไอ้ แม่คนดูไม่กดคนดูไม่กดไลค์มาแล้วเนี่ยมึงไม่กูไม่ปล่อยให้กูรอดเลย
ตามมีแต่ได้
โอเคครับเหลือเวลาต้องยี่สิบวิโอเคครับตาสองตาสุดท้ายไป let's go นะครับสุ่มเลยครับผมเฟยเกมเมอร์เฟยเกมเมอร์กูไม่ต้องสุ่มแล้วมั้งว่าฟีก็เคียวยะกูส่งคนมาเฟยเกมเมอร์เป็นบ่อยแล้วเนี่ย
ที่คนไม่เห็นไม่เห็นคนในปากตัว
ไปพี่ต้นเอ้ยมาเคียวยะเรามาสุ่มดีกว่าใครจะเป็น
ผมเป็นแล้วไม่ใช่เหรอ
เอาผมเป็นแล้วเหรอใคร
เอาจะ
มึงเป็นอีกแล้วเหรอมึงเป็นสองรอบเลยมาเฮ้ยกูเป็นบ้างเออมากูเป็นบ้างเดี๋ยวผมเป็นเอง
อ่าโยนโยน
ผมเสียสละเองนะเนี่ย มึงดูดิเป็นแล้วโอเคครับไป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 นับจับนับเวลา สามสิบเจอแล้ว
เฮ้ยเกิน
เวลาที่เกย์คนนี้จะเริ่มเชื่อแล้วนะไม่ถึงเกย์ชานะครับมาสี่ที่จะเวลานะครับ
โอ้ยโอ้ย ทีวีเปิดไม่ได้แล้ว
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันทำได้ไงอะทำได้ไงอะทำได้ไงเรียบร้อยเขียวยาคุงแตก
สายเชื่อมสายใยแห่งรักไอ้เหี้ยเมื่อกี้
ใส่ใยแห่งรักใส่ใยแห่งรักเหรอสายใยแห่งรักสายใยแห่งรักรักกันมากผมก็ไปลงกันลงทั้งคู่เลยย่าเฮ้อเขียวยาเจ้าผมหน่อย
ได้กันแล้วช่วย
ไอ้ไอ้มันเนียนเว้ย
โชคดี
เฮ้ยมันไปไหนวะมันเฮ้ยมันมันเนียนมันเนียนไปแล้วมันเนียนไปแล้วมันเนียนไปแล้ว
เอ้า มัน
แต่มันเดี๋ยวมันจะมีมันจะมีควันอยู่มันจะมีควันในมันทองอยู่เฮ้ยอย่าบอกมึงกินน้ำมันทองอ่ะอย่าบอกมึงกินน้ำมันทองอ่ะ
มันพี่โต๊ะ
ไอ้กินเล่นเหลือสื่อหนึ่งหัวใจแล้ว
เฮ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยมึงจุกกันไปแล้วคิวยาเอามันคิวยา
ไหนวะ ไอ้ตีมา
ปิ้ว ปิ้ว ปิ้ว
โดนผม
ปิ้วมันไปไหนเอ้ยมันเดอะแฟตมันเป็นเดอะแฟต
โอ้ยจะตายจะตายทุกคน
อันแน่ เอ้ยมึงกี่โมมึงกี่โมมึงไม่ตายเคียเคียมันไม่ตายเคียมันแฮกเกอร์
เฮ้ยตายยาก
ไม่จะตาย
มึงไม่ตายวะ
คุณไม้ตายยากจังอ่ะ
เอ้ยเอ้ยบอกเพชรบอกบอกเพชรบ้านบอกวิ่งได้เอามันเอามันเอ้ย เอ้ยชุบปุ้งฮึบฮึบ
กันน่ะ
ฮึบ มึงไม่ตายสักทีวะเฮ้ยเฮ้ย พาไปหาใครอะน้อง
เย้
เอ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
เออ เออเออเรียบร้อยค้างแตกเฮ้ยมันคืออะไรกับดักเหรอเฮ้ย
กระดักเค้ก
อ๋อโอ้ก็เท่อะไอ้กระดักมาทำงานมันใช้ไม่ได้เหรอวะ
ใช่ทำไมกระดักเป็นกระดักที่ห่วยแตกสัตว์กูบอก
ทุกคน
ใครวะเอ้าตบบอลพิบหายแล้วเสียเวลาโคตรตอนนี้หมดไปแล้วหนึ่งทีสี่สิบวินะครับ
เฮ้ยเฮ้ยผม ผมเหมือนผมเจอว่ะ
จริงเหรอผมจะเชื่อมชายใยแห่งยักษ์อะทำไงอะเดี๋ยวยะลองหาดูนะพวกนี้มันมีเดี๋ยวผมเป็นกินตัวโตนะครับตอนนี้อาจจะมีพวกที่แบบทำตัว เรียบร้อยลาเฟลแตกนี่ไงนี่ไงเรียบร้อยเฮ้ยฟิโต้กับคิวเดโรอยู่ไหนครับ
ไม่ไม่รู้ครับ
เอ้า
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเอาฟิโต้
พี่พี่โตพี่โตหลุดไปแล้ว
อยู่
ฟิโต้หลุดไปแล้วเหรอเนี่ย
โตหลุดไปแล้ว
แปลว่าเหลือแค่คิวเดโรคนเดียวนะครับฟิโต้หลุดไอ้เค้ก
รอ
ครับผม
บายให้ได้ไหมล่ะแค่นี้นิดเดียว
นิดนึงนิดนึง
ใบครับว่าเมื่อกี้มีคนพี่เคียวยะวิ่งหนีแล้วมาเหยียบหน้าผมอ่ะ
โอ้โห
ไอ้เคีย ไม่เหยียบบล็อกเพชรตอนไหนน่ะ
เดี๋ยวอยู่ไหนวะ
เฮ้ยมีใครใบ้ไหมครับมีวิญญาณคนไหนอยากใบ้ไหมฮะ
เหยียบได้ด้วย
เหยียบได้ด้วยจริงเหรอ
โอเค โอเค
ว้ายใครทำอะไรเนี่ย
ใช่เหรอไอ้ไม้มึงเห็นละเอ้ย
ไม่ไม่ไม่กูนี่เหรอ
อ๋อ ไอ้ไม้ต้นเฮ้ยเดี๋ยวนะไม้ทีบีหาเคสแล้วตกจากที่สูงใช่ป่ะอยู่ข้างบนใช่ป่ะ
เกมหมดสาม
เฮ้ย
เคียวยะ
ใช่
น่าจะผมผมผมอยู่ข้างบน
ผมว่าผมว่ามีส่วนเมื่อกี้เคียวยะเจอเคียวปลาที่ไหนนะ
ข้างบนข้างบนข้างบน
ข้างบนใช่ป่ะผมลองบินก่อนบินดูอะไรล่ะ
ใครใครเอาอะไรเข้าตัวผมอ่ะใครเอาอะไรเข้าตัวผมอ่ะ
เค้กเค้กเค้ก
ครับผม
เคียพี่ว่าผมว่าแถวนี้จริงอันแน่ใครวะเนี่ยใครวะเนี่ยมึงใครอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
นี่
เฮ้ย
เอาเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยตัวปลอมไอ้เค้กมึงมีดาบเหรอมึงมีดาบได้ไงเนี่ยมึงสู้
ไม่เอ้ย
มาช่วยด้วยพี่ไว้ช่วย
ฆาตกรเฮ้ยมึงสู้ฆาตกรเฮ้ยเฮ้ยทำไมเฮ้ยเฮ้ยมองเพชรที่แดกเพชรเฮ้ยมองเพชรอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเอาวะเอาวะเอาดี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 
เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ
ไปกินไปกินเลยเค้ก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 เอาดิเอาดิเอาดิเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยแม่
เออเออ
เฮ้ยอยู่ๆก็มีของ
งโคตรโคตรโกงเลย
มึงดูจากไหน
ไอ้เหี้ยแม่งเหลี่ยมจัด
พี่โทนที่เมื่อกี้พี่บอกว่าเหลือให้พี่อันเดียวผมเอาไปหมดเองแหละอันนี้พอ
นี่นี่ยอมรับสักทีเนี่ย
มันเอาไปหมดเลยเหรอเจ้าโพอ่ะ โคตรโกงเลยทุกคนครับดูดิทุกคนดูดิ โอเคแตกกันดิโอเคครับถือว่าเราชนะนะครับน้องๆเออถือว่าทดเวลาบาดเจ็บฮะโอ
เออ
ไม่เมื่อกี้
เคก็
พี่ไม้เขาทีพีมาหาผมเราของให้ผมหมดเลยอ่ะ
นะ จริงเหรอโกงไอ้ยักษ์โกงไอ้ดูดิ
มันมันเอาจากกล่องเองหรือเปล่าไอ้เคน
เฮ้ยก็ว่าอยู่ว่าทำไมเกมหมดไปเกมหมดมาโอเคครับสำหรับคลิปนี้ถือว่าของปากของคอสั้นๆแล้วกันนะครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ช่องเคอาคุงเคเดโรไซโคนโฟยเกมเมอร์ลาเฟลแล้วก็ฟีโตที่หลบไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาก่อนบ๊ายบายครับผมคอยหน้าอย่าซ่อนแอบไปได้อยู่คอมเมนต์นะจ้าบ๊ายบายครับผมวู้ฮู้
โอ้บายบาย